สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ก็เป็นตัว MTC นะคะ ก็ สอง คิว สองสี่ เราคาดว่า MTC นะคะจะทำจุดสูงสุดใหม่เลย คาดไว้นะคะที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ล้าน กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตัวผลักดันหลักๆอะนะคะ มาจากขาของตัวสินเชื่อรวมเลยนะคะ เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ year on year ถ้าเทียบเป็น year to date เนี่ยก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year to date อะนะคะ ของตัว MTC เนี่ยเขายังเหมือนกับว่าโฟกัสในเรื่องของตัวสินเชื่อที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันน่ะนะคะ ก็พวก Title Loan เนี่ยแหละที่ที่เขายังเน้นในการเติบโตนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยช่วงไตรมาสสองสิ่งที่ MTC เขาได้ประโยชน์อะนะคะ ก็คือจากในเรื่องของตัวการเปิดเทอม แล้วก็ฤดูเพาะปลูกอะนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าความต้องการใช้เงินเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะอะนะคะ ในฝั่งของตัวคุณภาพสินทรัพย์ อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเราอาจจะเห็นในเรื่องของตัวการตามเก็บหนี้อ่อนแอลง เนื่องมาจากว่าความไม่แน่นอนในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ลูกค้าต้องการใช้เงิน มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าลูกค้านะคะมีเงินมาคืน MTC เนี่ยน้อยลง สิ่งที่จะกระทบต่อนะคะก็จะกระทบต่อสองอย่าง
อืม
อย่างแรกคือค่าใช้จ่ายสำรองอาจจะเห็นการเพิ่ม Q on Q ได้ แล้วก็ในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ratio นะคะอาจจะเพิ่มขึ้น Q on Q ได้เช่นกัน ที่เราคาดไว้นะคะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจาก หนึ่ง คิว สองสี่ ที่ สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเอ่อที่เราบอกว่าการเก็บหนี้อ่อนแอลง มันจะกระทบในเรื่องของตัว MTC หรือเปล่า ณ ปัจจุบันเรายังไม่ได้concern นะคะ อย่างนี้เอ่ออยากจะให้ภาพแบบนี้ค่ะคุณอาทิตย์ ด้วยความที่ว่า MTC เนี่ยเราจะเห็นว่า เอ็น พี แอล เนี่ยลงมาตลอดทางเลยตั้งแต่ สาม คิว สองสาม ก็ต้องยอมรับว่าเวลาที่สินเชื่อโตอะค่ะ สิ่งที่ตามมาเนี่ยคือในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ก็ต้องโตอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย range ในการที่ MTC เขาสามารถที่จะรักษาได้เนี่ยก็ในฝั่งของตัวพวก Credit Cost และ เอ็น พี แอล เนี่ยคงอยู่ในระดับใกล้เคียงกับ หนึ่ง คิว สองสี่ เนี่ยแหละ ระดับนั้นเราก็มองว่าค่อนข้างต่ำแล้วในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรามามองภาพทั้งปีนะคะ ปี สองสี่ เนี่ยเราคาดไว้โต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เด่นที่สุดในกลุ่มเลย ดังนั้น MTC ก็ยังเป็น Top Pick ของกลุ่มค่ะ
ครับผม อ่า เมื่อกี้ว่าจะถามอะไรนะ ลืมเลยนะครับ ตัว กำไร พันสี่ร้อย ล้านตรงเนี้ย มันเซอร์ไพรส์เราไหมครับคุณจูน หรือว่าเรา เรามองไว้อย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไป preview
ไม่ได้เซอร์ไพรส์เรานะคะ คือมองไว้อยู่ราวๆนี้อยู่แล้วค่ะคุณอาทิตย์
ก็คือ in line กับที่เราประเมินตั้งแต่ต้นปีเลยประมาณอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ย Outlook คิว สาม เนี่ยเมื่อกี้คุณจูนบอกว่าตัวสินเชื่อที่มันโตขึ้นมาได้ในช่วง คิว สอง มันเป็นเพราะมันเป็นช่วงเปิดเทอมมันเป็นช่วงของคนน่ะไปไปเพาะปลูกก็เลยต้องไปลงทุนพวกเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอ คิว สาม เนี่ยสถานการณ์ตรงนั้นมันเปลี่ยนมันจะทำให้ Loan Growth มันยังโตต่อเนื่องได้ไหมในส่วนของตัว MTC อะ
เรามองว่ายังโตต่อได้นะคะ เนื่องมาจากว่า คิว สาม ทุกคนก็คาดหวังว่าในฝั่งของตัวพวกพวกเศรษฐกิจกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมีมากขึ้น ถ้ามีมากขึ้นอะนะคะ เรามองว่าของตัว MTC อะค่ะ เขาก็เป็นคนนึงเนี่ยแหละที่ที่จะได้ประโยชน์อะนะคะ จาก Demand on Loan ที่มันก็จะมีเยอะขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ครับทีนี้ถามในแง่ของ sentiment บ้างคือ เอ็น พี แอล น่ะอย่างที่คุณจูเลียนว่าเราเริ่มเห็นมันลดลงมาตั้งแต่ไตรมาสที่สามพูดง่ายๆคือภาษาของนักลงทุนก็คือเฮ้ย เอ็น พี แอล มันผ่านพีคมาแล้วนะครับแล้วเขาก็มาเล่นเก็งกำไรกันราคาหุ้นก็ขึ้นทีเนี้ยถ้าถ้าอย่างภาพที่คุณจูนบอกเนี่ย คิว สอง ปรากฏว่า เอ็น พี แอล มันกลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งตรงนี้มันจะไป pressure หรือว่าเป็น negative surprise กดดัน ราคาของ MTC หรือเปล่าครับในนี้เราเรากังวลแค่ไหนนะตัวนี้
ค่ะ ก็อันเนี้ยจะบอกเลยว่าในฝั่งของตัวคุณภาพสินทรัพย์แย่ลงทั้งกลุ่มนะคะ ทั้งกลุ่ม Finance ไม่ใช่แค่ MTC คนเดียว อ่าหลักๆถามว่าเรากังวลขนาดไหน
อืม
เราไม่ได้กังวลเลยค่ะ เนื่องมาจากว่าเอ่อ ในฝั่งของตัวพวก เอ็น พี แอล อะค่ะ เวลาที่มันลงอะค่ะคุณอาทิตย์ มันก็คือถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยแหละ
ครับ
มันคงไม่สามารถลงไปได้เหมือนกับว่าอ่าไปไปตลอดอะค่ะ
อืม อืม
และอย่างที่สอง ถ้าเรามาดูในฝั่งของตัว Product Mix ของตัว MTC อะค่ะ เขาเปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อย หลักๆเลยเนี่ยเขายังมีในฝั่งของตัวพอร์ตที่เป็นพอร์ต Hire Purchase พอร์ตในฝั่งของตัวที่มันเป็น Pay Later เข้ามาด้วย ดังนั้นเนี่ยพอพอร์ตที่มันเปลี่ยนสถานการณ์ก็เปลี่ยนเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราได้ยินข่าวนะคะว่าในฝั่งของพวก เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้เสียหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ แน่นอนว่ามันก็จะหนีไม่พ้นในฝั่งของพวกผู้ประกอบการ
อืม
non bank เนี่ยแหละก็ต้องเผชิญกับในเรื่องของตัว เอ็น พี แอล ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าระดับนี้ระดับที่เขาสามารถ manage ได้ เอ็น พี แอล อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ Credit Cost อยู่ที่ บวกลบใกล้ๆกับ หนึ่ง คิว สองสี่ นะคะ เรามองว่าก็เป็นสิ่งที่เขาค่อนข้าง deliver หรือว่า manage ได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมอืมอ่ะนะครับก็ชัดเจนนะครับพูดง่ายๆก็คือภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วคุมได้แบบเนี้ยมันอาจจะมีการเพิ่มขึ้นบ้างแหละนิดๆหน่อยๆแต่คุมได้อยู่หมัดขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วคุณจูนกำลังจะบอกประมาณอย่างนั้นนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณจูนมากๆนะครับตัว MTC ครับ
ขอบคุณค่ะ